สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมารีวิวนะครับเจ้าปัตเตอร์เลียน Wahl นะครับ Professional รุ่น Classic Series นะครับ Super Taper นะครับ โคมนะครับ รุ่นนี้นะครับยอดนิยมนะครับมอเตอร์แรงกำลังดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าภายในมีอะไรบ้างนะ เห็นที่เห็นก็จะเป็น รองฟันนะครับ สี่เบอร์นะแถมหวี น้ำมันแปรงปรับนะครับกันการกระแทกเรียบร้อยนะ มาแกะดูเลยนะครับ ก็ต้องแกะนะครับ รุ่นนี้ก็เรียกว่า หลังเงินนะ ครับในกล่องก็จะมีรองฟันครับ แถมมาให้ สี่เบอร์นะมีเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามแล้วก็เบอร์สี่นะครับ มีรองฟันมาให้สี่เบอร์นะ ในกล่องก็จะแถมนะครับหวี หวีวอลแท้นะครับวอลแท้เลย ยู เอส เอ นะครับของแท้ ในกล่องก็จะมีลายใบรับประกันสินค้านะครับใบการันตีการนะ รับประกันมอเตอร์หนึ่งปีเต็มนะครับ นะครับใบรับประกันสินค้าก็จะมี นะ serial number นะ สองใบตรงกันนะครับ คู่มือนะครับเป็นภาษาต่างด้าว ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามช่างใหญ่ได้ นะ นำเข้านะครับโดยบริษัททวินเวิร์นเทรดดิ้งจำกัดนะ เดี๋ยวเรามาลองนะครับ ทดสอบความคมเลยนะครับ ปัตเตอร์เลียนตัวนี้นะครับช่างใหญ่จำหน่ายพร้อมลับคมนะครับ ตัดออกเลยใบมีดเป็นใบมีด standard นะ มี make มาเลยนะครับ Wahl ยู เอส เอ นะ คันโยกเอาไว้ถอยนะครับถอยสกรูถอยหลัง ไม่มี ศูนย์จุดห้า แล้วก็ถอยคันโยกสุดนะครับเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วนะ ตัวเรือนนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ ถ้าอยากเสียบปลั๊กนะครับ ฟังเสียง ถ้ามันเปิดเปิดดังเนี้ยมันดังเงี้ยดังปัก ปักปักเนี่ย เราบีบนะครับ ใช้มุมด้าน ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้บีบมุมด้านซ้าย แล้วก็เปิดสวิตช์ แล้วค่อยปล่อย นะครับไม่ต้องกลัวว่า มันจะบามันจะบาดมือหรือว่ามันจะเข้ามือไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่ามันไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ มอเตอร์แน่นครับแรง เห็นไหมเสียงเงียบ เดี๋ยวจะทดสอบ ความคมนะให้ชมกัน นะครับ ปัตเตอร์เลียนตัวนี้นะครับรับคมมาแล้วนะนั่นนะ มุมด้านขวา มุมตรงกลาง แล้วก็มุมด้านซ้าย เจอผมด้านหนาไปรอดไหม จะทดสอบดูนะ หวานเจี๊ยบ นะทดสอบขาดนะ ช่างใหญ่ทดสอบไปดูแค่นี้นะเนื่องจากเป็น ปัตเตอร์เลียนนะครับตัวใหม่นะ ที่อะไร ที่ยังไม่เคยใช้งานมาก่อนนะครับ ส่งช่างมืออาชีพรับผมเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้นะ นะครับอยากจะได้ก็สั่งซื้อเข้ามาราคา สามพัน บาทนะรวมรับคมอย่างดีแล้วก็ส่งเคอรี่ให้เรียบร้อยนะ นะครับช่างใหญ่ก็ดูแลบริการหลังการขาย นะครับ มีหลายรุ่นหลายราคานะ ตัวนี้นะครับสายยาว สองเมตรห้าสิบ ถ้าอยากยาวก็เสียบปลั๊กต่อต่อปลั๊กเอานะ ร้านกำเนิดซาลอนก็ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ สวยงามครับ สายด่วนครับสั่งซื้อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะ เป็นของนำเข้าจากอเมริกานะครับ ไทยลืมอ่ะรุ่นเนี้ย นะครับ มอเตอร์มันโคตรทนเลย เอาเป็นว่า สิบห้าถึงยี่สิบ ปีอ่ะคุณใช้ไปเถอะ นะเต็มที่มันก็แค่อะไร ฟันมันอาจจะบางใบมีดอาจจะบางนะเราก็เปลี่ยนใบมีดได้ ใบมีดก็มีจำหน่ายอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวอะไรทุกชิ้นมี บริการหลังการขายเมทัลเนนนะครับไม่ต้องกลัวนะ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับคุณเบสตลิ่งชันนะครับ ที่สั่งซื้อเข้ามานะครับ ยังมีจำหน่ายอยู่นะ วันนี้ลาไปก่อนครับ ก็บอกช่องทางติดต่อนิดนึงนะครับ ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองนะครับตรงข้ามตลาดสด ยิ่งเจริญนะครับเขตสายไหมนะครับกทมนะ รหัสร้านเคอรี่นะครับ แปดสี่สี่ห้านะ ช่างใหญ่ก็จะรีบส่งของให้ ลูกค้านะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย